สวัสดีครับ วันนี้ มาอัปเดต เพื่อขาย ทำการขายพระสภาพสวย ทองแดง พิมพ์ใหญ่ พระสยามเทวาธิราช วัดป่ามะไฟ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด องค์นี้ฟอร์มจัดจ้านกันเลยทีเดียว มีพายลุ้งให้เห็นเล็กน้อย เยอะแล้วครับแบบนี้ หน้าตาคมชัด อยากให้ลูกค้าได้พระสภาพดีๆไปใช้ครับ เดี๋ยวนี้เริ่มหายาก เจอออกมาเยอะหลายองค์แต่ไม่ใช่สเปค แต่องค์ไหนที่เป็นสเปคของผม ผมก็จะเก็บเข้า อย่างนี้ เก็บก็ได้นะครับแบบนี้สภาพแบบนี้ผม ผมเก็บไว้เยอะ แต่ก็มีลูกค้าแบ่งไปก็เยอะ น่าใช้ครับพระองค์นี้ มีเสน่ห์ องค์จริงจะสวยกว่านี้ กว่าในรูปกว่าในวิดีโอ เพราะว่าแสงไม่ได้ ฉากหลังทึบไป บดบังความสวยขององค์พระนี่ครับ น่าเก็บ น่าใช้ครับ พระองค์นี้ กำลังหน้าเลี่ยมทองครับ พระชุดนี้ ไม่ใหญ่ไม่เถอะทะ ใส่แล้วแลดูสง่ามีราศีเป็นพระได้ฟอร์มได้สวยนะครับ พระองค์นี้ได้ฟอร์ม ฟอร์มสวย สำหรับพระองค์นี้ พิธีนี้รู้ๆกันอยู่เลย สองพิธีใหญ่เมืองปราจีนนี่มีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่วัดหลวงปรีชากูล พิธีใหญ่ พอมา สองพันห้าร้อยสิบแปด มีพิธีนี้ก็พิธีใหญ่ พิธีพระสยามเทวาธิราช เป็นวัดเดียวที่ได้รับอนุญาตจากทางในวังที่ให้จัดสร้างนะครับ อันนี้ใครก็รู้ หลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าการที่จะสร้างพระสยามเทวาธิราชได้ขึ้นมาเนี่ย ต้องขออนุญาต จากทางในวังก่อน แม้แต่วัดป่ามะไฟนี่ก็ยังขอไปตั้งสามครั้งนะครับ ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสอง ขอไปถึงสามครั้ง พศสิบแปด พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงได้อนุญาตการจัดสร้างกันขึ้นมา มี ทั้งหมด พระสยามแบบ ลักษณะนี้เป็นรูปเหรียญนี้ มีทั้งหมดสี่เนื้อหกแบบ มีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง ทองแดงก็เหรียญนี้ แล้วก็เป็นทองแดงแบบเนี้ย ชุบกระไหลเงิน แล้วก็ชุบกระไหลทอง มีให้เห็น สี่เนื้อหกแบบ ผมจะไม่ค่อยห่างคอนะครับ เรื่องของพระสยามเนี่ย ไปไหนมาไหน ผมจะไม่ค่อยห่างคอ เพราะศรัทธา ศรัทธามาตั้งแต่ ก่อนที่ราคาจะแพงแล้ว คือแต่ก่อนน่ะ ทางพ่อแม่เขาก็เช่าพระสยามไว้เหมือนกัน เราก็กราบไหว้มาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ พระสยาม แต่พอมา ได้รู้ได้เห็นได้มาบวชที่วัดนี้ ได้เข้ามาศึกษาใน พระชุดนี้เยอะๆ เราก็จะได้รู้ว่า เออ นี่น่าศรัทธาเพราะว่าพิธีใหญ่ การเรียนรู้ของพระสยามผม ผมเรียนรู้ยังไง ผมบอกเคล็ดลับให้อย่างหนึ่งเลยได้ว่า กล้าพูดเลยว่า ผมซื้อแหลก ซื้อมาเพื่อการศึกษาเรานี่แหละ ซื้อมาให้แหลกเลยทุกสภาพ ความสวย แต่ก่อน แต่ก่อนองค์หนึ่งไม่แพงนะ ผมเช่าทองแดงองค์หนึ่ง ผมจำได้เลยว่าแพงที่สุดเลย ช่วงนั้น ถ้าเทียบกับราคาสมัยนั้นเนี่ย ผมสามารถซื้อแบบเนี้ยได้ สามสี่ เหรียญ ผมกล้าซื้อแพง ซื้อมาทำไมถึงกล้าซื้อแพง ก็ซื้อมาเป็นครู แล้วก็พอนานๆไป พอเราได้ครูดีแล้ว เราก็ศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมจากเหรียญศึกบ้าง เหรียญที่จมูกบี้ๆบ้าง ซื้อทุกสภาพ พอทุกวันนี้ก็เราก็เลือกเก็บแต่เหรียญสวยละ อย่างเงี้ย พอเราเก็บแต่เหรียญสวย ของสวยมันมีไว้สำหรับคนเป็น แต่ก็มีลูกค้าที่เขาจะไม่ค่อยเลือกสภาพ เขาจะให้ผมส่งเลย คือเขาก็บอกว่าขอสวยหน่อยนะ ผมก็ส่งไปเลย ก็ถูกใจทุกคน ผมก็ดีใจนะครับ สำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ส่งไปแล้ว ชอบและศรัทธากับพระที่ผมส่งไปให้ แล้วก็ชมมาว่าพระสวยบ้าง อะไรบ้าง พระสยามองค์เนี่ย ผมจำได้เลยว่า อาทิตย์ อาทิตย์เนี่ย ออกมา ออกมาประมาณ สี่ห้า องค์ ซึ่งผมสามารถซื้อได้หมด สี่ห้า องค์ แต่ผมเลือกเหรียญเนี้ยเหรียญเดียว ทำไมถึงเลือกเหรียญนี้เหรียญเดียว สเปคผมแบบนี้ คืออีกหลายเหรียญ ผมไม่ชอบบ้าง บางองค์ก็ไม่สวยบ้าง ไม่สวยผมก็ไม่อยากซื้อละ เพราะว่าลูกค้าทุกคนเขาก็อยากได้สวยๆกันทั้งนั้น แม้แต่ตัวผมเองก็ยังอยากได้สวยๆเก็บไว้ ถ้าเราเลือกเหรียญสวยๆเก็บไว้เนี่ย เราก็ถึง ถึงเราไม่ได้ขายเหรียญนั้นไปออกไป รุ่นลูกรุ่นหลาน สมบัติ ภาระส่งต่อได้ ให้ลูกให้หลานเป็นภาระต่อได้ เพราะว่าเราเก็บพระสวย เขามีทุน เขา เขาก็เก็บให้เขาเป็นทุน เก็บเป็นทุน แล้วก็เขาก็จะได้ใช้พระที่ถูก ต่อไปวันข้างหน้า รุ่นนี้ ก็จะถูกเก็บอยู่ในลังใหญ่ๆบ้าง จำนวนเยอะ บางคนก็ซื้อมาขายไป แต่สำหรับผม ผมคิดเลยว่ายังไงของผมก็มีสวยๆเยอะ ผมเก็บไว้เยอะ คือเราเก็บด้วยศรัทธา แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเก็บพระสวยหมดแล้ว เจ็ดแปดกล่องของผมเนี่ย ก็สภาพแบบเนี้ย สวยกว่าเนี้ย มีหมด ก็มีบางองค์ที่โดนจมูกบ้างนะครับ สำหรับตรงจมูกเนี่ย ก็บางองค์ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ขาย แล้วก็เก็บไว้อยู่ สาเหตุที่เก็บไว้อยู่เพราะอะไร บางองค์เป็นครูให้เรา ก็เลยไม่ค่อยอยากขาย พอมาเป็นครูให้เรา เราดูเป็นแล้ว เราก็ ซื้อจับแต่เหรียญสวยๆเข้า แบบนี้ ผม เชื่อเลยว่าองค์เนี้ย ข้าราชการทหารตำรวจหลายๆท่านชอบ แบบนี้ผมก็จะซีลเก็บ เข้าไว้ก่อน ถ้ามีลูกค้ามาบอกว่าขอพระสวยนะ ก็ ผมก็อาจจะส่งเหรียญนี้เข้าไปได้เลย เหตุผลที่ผมชอบทองแดง ธรรมชาติ โกหกไม่ได้ ไม่เหมือนกระไหลเงินกระไหลทอง แบบนี้คือเราเห็นได้สวยๆเลย ผมเป็นอะไรที่ชอบมากนะครับ ทองแดง ชอบมากกว่ากระไหลเงินกระไหลทอง ส่วนมากกระไหลทองนี่ ลูกค้าขอแบ่งหมด ตอนนี้เหลือแค่เหรียญเดียว ที่ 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 ที่ขายออก ที่รอ ลูกค้าอยากได้อะไรเงี้ย สำหรับกระไหลทอง แต่ทองแดงนี่โหผมเก็บไว้เยอะ ผมชอบ พระมันไม่โกหกธรรมชาติครับทองแดง นี่สวยใสไร้สิว สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณ ที่ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจให้กับ ตัวกับผมเอง คอยทำคลิปใหม่ๆ ส่วนมาก คลิปใหม่ๆผมก็จะได้พระมาองค์หนึ่งถึงจะทำองค์หนึ่งว่าช่วงนี้ก็ห่างๆไป ไม่ค่อยได้จับ พระสยามเท่าไหร่ มันมีออกมาแต่ก็น้อย แต่มัน มันไม่ใช่สเปคผม ผมก็ไม่อยาก ไม่อยากจับ ไม่อยากได้ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมก็รีบจับเลย สภาพนี้สวยใช้ได้ ผมก็จะเก็บแบบเนี้ยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวกับผมเอง วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ